ใครที่ยังไม่พอสั่งตอนนี้กำลังสั่งเพิ่มนะคะ วันนี้กำหนดการของเราแต่เดิมเนี่ยเราจะมาเล่าเรื่องควันหลงวิศวศึกษาแล้วก็ จะมาเล่าเรื่อง ศักดิ์อินทเนียควันหลงนะคะ แล้วก็ มีกิจกรรมวันนี้เราจะได้เรียนเชิญท่านที่ได้รับรางวัลศักดิ์อินทเนียท่านได้มาปรากฏตัวนิดนึงก็พวกเราจะตบมือให้นะคะ แล้วก็มี กิจกรรม อยากขอบคุณท่านผู้มีพระคุณบางท่านนะคะกับรางวัลศักดิ์อินทเนียแล้วก็ ผู้ที่ได้รับการเลื่อนขั้นนะคะวันนี้หลายโปรแกรมมากวันนี้เนี่ยท่านรองวางแผนขอเวลา10 นาทีด้วยนะคะ เกินก็ได้ไม่เป็นไร <laughs> เพราะว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำแผนกลยุทธ์คณะวิศวกรรมศาสตร์ซึ่งอยากให้พวกเราเองได้มีส่วน ให้ความคิดเห็นนะคะอันนี้ก็ได้ทราบว่าท่านได้ตัดมาจากส่วนของที่เกี่ยวข้องกับ บุคลากรสายสนับสนุนโดยเฉพาะนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นประโยชน์ในการ ให้ความคิดเห็นนะคะก็ พร้อมเริ่มเลยไหมคะหรือว่า จะเริ่มจากท่านรองวางแผนก่อนหรือไงคะ ขอเวลาสั้นๆไม่เป็นไรค่ะก็ตามสบายที่ท่านจะมีเรื่องเล่าให้ฟังแต่ว่าขอความคิดเห็นก็เราจะได้ช่วยกัน กำหนดแผนของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะจากทุกฝ่ายค่ะเรียนเชิญท่านรอง
ขอบคุณมากครับ ก็สั้นๆนะครับจริงๆก็เป็นเรื่องของ แผนกลยุทธ์ที่เอาเข้ามาแล้วก็แทรกตรงนี้นะครับ ก็คือสืบเนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราทำแผนกลยุทธ์ก็ผู้บริหารทุกชุดก็จะเริ่มเข้ามาปั๊บแล้วก็เริ่มทำแผนกลยุทธ์แล้วก็ใช้ไป4 ปีแล้วก็เลิกกันไปชุดใหม่มาก็ทำใหม่นะครับวันนี้ก็เลย เรียนกันว่า เราจะเปลี่ยนรูปแบบของการทำแผนกลยุทธ์ใหม่ก็คือทำมาแล้วเราจะต้องกลับมาทบทวนทุกๆ2 ปีก็เลยกะว่าในกระบวนการของการทำใหม่เนี่ยไหนๆจะต้องคิดใหม่ทำใหม่แล้วเนี่ยก็เลย คิดว่าอย่างนี้นะครับผมก็เลยเข้าไปแล้วก็ไปปรับแต่ง ตัว QP ของ เรื่องของการวางแผนสมัยนะครับคือที่เพิ่มเข้ามาคราวนี้ก็ทำให้มันยุ่งยากเพิ่มขึ้นนะครับปกติแล้วเนี่ย พอทางฝ่ายวางแผนคิดแผนขึ้นมาปั๊บก็เข้ากรรมการวางแผนเข้ามากรรมการคณะแล้วก็ออกใช้เลยนะครับตอนนี้ก็คิดใหม่ว่า อยากจะให้ทุกคนในองค์กรเนี่ยนะครับมีส่วนร่วมในการ ดูเรื่องแผนบ้างไม่ใช่จะรับไปเป็นผู้ปฏิบัติอย่างเดียวก็เลยตกลงนะครับก็เรียนเข้าไปกับผู้บริหารรวมทั้งกรรมการบริหารคณะด้วยว่าผมขอปรับนิดนึงนะครับก็คือแทนที่จะเป็นแผนร่างมาผ่านกรรมการบริหารคณะแล้วออกใช้เลยเนี่ยนะครับผมขอให้มันมีร่างเป็นร่าง1ร่าง2ร่าง3ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ขอเข้ามาเพื่อที่จะมารับฟังความคิดเห็นนะครับจาก ทุกส่วน ที่มีความเกี่ยวข้องคณะตั้งแต่ในส่วนของกรรมการประจำภาควิชาหรือคณาจารย์นะครับในเวทีนี้ของบุคลากรสนับสนุนเองนะครับรวมไปถึง ในกลุ่มของนิสิตนะครับเข้าไปสมาคมนิสิตเก่าเข้าไปที่ ศูนย์ ปฏิบัติการต่างๆที่อยู่ภายในคณะเนี่ยนะครับก็เลยกะว่าตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นกระบวนการใหม่ขึ้นมาที่อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาแล้วก็ได้เห็นพร้อมกันว่าผู้บริหารเนี่ยนะครับที่จะทำอะไรบ้างแล้วก็ท่านจะได้มีโอกาสที่จะเข้ามาช่วยกันมองนะครับช่วยกันปรับแก้เข้าไป ซึ่งจากทั้งหมดเนี่ยนะครับจะถูกประมวลผลแล้วก็นำไปเสนอแล้วก็ผ่าน กรรมการบริหารคณะอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือ ทิศทางที่กำลังจะไปนะครับทีนี้ตัววิสัยทัศน์เนี่ยข้างหลังสุดที่ ได้มีการผ่านในกรรมการบริหารคณะก็คือตัวนี้นะครับเราบอกว่าคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยจะมุ่งสู่ความเป็นเลิศในสากลเป็นแหล่งความรู้และอ้างอิงของแผ่นดิน เป็นสถาบันที่ผลิตวิศวกรที่มีคุณภาพคุณธรรมและจรรยาบรรณนะครับซึ่งตัวนี้ก็คือเพิ่งถอดกันมาเมื่อเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมานี้เองนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็จะมีทั่วไปก็เป็นภารกิจนะครับอันนี้ภารกิจก็จะเหมือนเดิมนะครับก็สอดคล้องกับภารกิจของมหาวิทยาลัยซึ่ง ก็จะคงอาจจะว่าไง สาระจริงๆก็คงจะไม่หนักเท่าไหร่นะครับ ตัว ที่ได้เข้ามาเนี่ยนะครับท่านบางท่านอาจจะทราบแล้วยุทธศาสตร์ของจุฬานะครับจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด6ด้านมีก้าวหน้ายอมรับเข้มแข็งมั่นคงเกื้อกูลและก็เป็นสุขนะครับ ก็มองว่าจริงแล้วคณะวิศวะก็คืออยู่ภายใต้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเราก็คงจะต้องรับไอตัวยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยนะครับออกมาเพียงแต่ว่า แทนที่เราจะกระจายเป็น6ด้านเนี่ยผมก็จับมัดห่อนะครับแค่3ด้านก็เอาก้าวหน้าบวกยอมรับเข้มแข็งบวกมั่นคงแล้วก็เกื้อกูลเป็นสุข นะครับแล้วก็ทำตามมาตรฐานเลยของการร่างแผนก็คือมียุทธศาสตร์มีเป้าประสงค์นะครับ ก็ออกมาอย่าง คร่าวๆว่าเป้าประสงค์เนี่ยนะครับจะมีแต่ละยุทธศาสตร์แต่ละด้านเนี่ยจะมีเป้าประสงค์อยู่3เป้านะครับก็ในส่วนของเรื่องของการผลิตบัณฑิตหรืองานวิชาการเนี่ยนะครับก็อยู่ในส่วนข้างล่างเนี่ยที่เป็นก้าวหน้าและยอมรับนะครับ ส่วนขององค์กรหรือภายในเองเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของความเข้มแข็งและมั่นคงก็คือตั้งแต่ การทำงานอย่างมีคุณภาพนะครับมีการใช้ทรัพยากรมีเรื่องของประสิทธิภาพและก็ประสิทธิผลโปร่งใสตรวจสอบได้ก็จะเป็นทำให้องค์กรของเรามีความเข้มแข็งและมั่นคง ส่วนสุดท้ายที่มหาวิทยาลัยตั้งธงเอาไว้ก็คือเพื่อและเป็นสุขนะครับในส่วนของนิสิตเราก็จะมองว่าเป็นเรื่องของการส่งเสริมความเสมอภาคทางด้านการศึกษานะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเราก็พยายามจะเกื้อกูลบุคลากรนิสิตนะครับชุมชนและสังคมตลอดจนในเรื่องที่จะเป็น เรื่องหนักหนาสาหัสพอสมควรที่จะต้องผลักดันกันต่อไปก็คือเรื่องการพัฒนาบุคลากรและสร้างขวัญกำลังใจนะครับผมก็เลยชูตรงนี้ขึ้นมาเป็นหนึ่งในเป้าประสงค์เลยของแผนกลยุทธ์หรือแผนพัฒนาคณะใน4 ปี 5 ปีข้างหน้านะครับก็คือเรื่องนี้ก็คือถือเป็นเรื่องที่ให้ความสำคัญพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว แล้วสังเกตได้ว่านะครับส่วนที่เกี่ยวข้องกับ ในเวทีนี้เนี่ยก็คงจะเป็นเนี่ยนะครับ 3.2 3.3 นะครับแล้วก็มาฝั่งนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของ 2.3 นะครับในเรื่องของการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลเนี่ยครับก็คือตรงนี้นะครับส่วนอื่นๆก็คงเป็นเรื่องของกลไกนะครับฝ่ายวิชาการหรือฝ่าย ประกันคุณภาพที่ต้องทำงานต่อไปนะครับทีนี้ ในเรื่องของการบริหารจัดการจริงๆเนี่ยมันจะมีกลยุทธ์ที่ต้องตั้งขึ้นมานะครับค่อนข้างจะเยอะมากอันนี้ก็คือ เอาไปตั้งตามหลักทฤษฎีของการบริหารจัดการเลยนะครับเป็นเรื่อง balance scorecard มองสี่มิติต่างๆเนี่ยนะครับแต่อยากจะให้ดูว่าส่วนที่เข้ามามีส่วนจริงๆนะครับที่จะต้องมีผลกระทบกันพอสมควรก็คือในเรื่องของการนะครับพัฒนาระบบทรัพยากรบุคคลนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวหลักนะครับผลที่ตามมาก็คือนะครับเราจะต้องอาศัยงบประมาณพอสมควรในการที่จะผลักดันต่างๆเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวหลักเลยนะครับอะไรที่ยังไม่เคยมีเราจะมีการจัดสรรงบประมาณลงไป คือกะมองว่าคนที่อยากจะใช้ได้ใช้เงินนะครับต้องไปถึงจริงๆนะครับเพื่อจะให้ทุกๆส่วนเนี่ยสามารถจะขับเคลื่อนไปได้แล้วก็นะครับจะต้องทำให้เกิดความพึงพอใจและเป็นที่ยอมรับให้ได้นะครับนี่ก็คือตั้งธงไว้บนสุดเลยก็คือความพึงพอใจและการที่ยอมรับ นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวหลักสำคัญที่เราจะมองแล้วก็ทำให้เกิดตัวเป้าแล้วก็ ผลลัพธ์ออกมานะครับจริงๆตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องของการที่จะจับโยงว่ากลยุทธ์ต่างๆที่เราทำเอาไว้นะครับเชื่อมกับเป้าประสงค์ยังไงบ้างซึ่ง ถ้าจะให้ ดูง่ายนิดนึงเดี๋ยวจะลงไปตารางดีกว่านะครับผมจะดูตารางนิดนึง อาจจะง่ายกว่า ก็ ครับ คือตรงนี้นะครับให้ดูนิดนึงว่าอย่างกรณีที่เมื่อกี้ที่เรียนให้ท่านทราบนะครับว่ามันมีเป้าประสงค์หลักๆก็คือเรื่องของการบริหารจัดการนะครับการบริหารจัดการเนี่ยมันจะมีหลายตัวบ้างนะครับตัวหนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ จะต้องทำให้ได้ก็คือในเรื่องของข้อร้องเรียนต่างๆนะครับเพื่อทำให้เกิดความโปร่งใสและก็ตรวจสอบได้เพราะในเรื่องของข้อร้องเรียนต่างๆเนี่ยนะครับที่จะมาเนี่ยก็คือมันต้องการตรวจสอบหรือแก้ไขภายในเวลา6 เดือน นะครับหลังจากมีข้อร้องเรียนแล้วนี่ก็คือเราตั้งขึ้นเลยนะครับเป็นหนึ่งเป้าประสงค์ที่จะช่วยผลักดันให้กิจการต่างๆเนี่ยมี ประสิทธิภาพประสิทธิผลแล้วก็ตรวจสอบได้นะครับจะตั้งธงไว้เหมือนกันนะครับต้องมีการประเมินปฏิบัติงานของผู้บริหารนะครับเรียกว่าประเมิน360 องศาเลยนะครับว่ากันอย่างนั้นแล้วก็ตั้งไว้เหมือนกันว่ามันต้องตรวจสอบได้จริงๆนะครับแม้กระทั่งเราจะมีการตรวจวัดความพึงพอใจของบุคลากรที่มีต่อระบบการบริหารจัดการนะครับเป็นต่อระบบไม่เฉพาะแต่ตัวบุคคลนะครับต่อระบบที่มีอยู่ด้วยนะครับแล้วก็จะต้องมีการนะครับเพิ่มนะครับรูปแบบของการสื่อสารและก็จำนวนการสื่อสารจากผู้บริหารถึงบุคลากรนะครับดูเราต้องสร้างตรงนี้ขึ้นมานะครับรวมถึงเราจะการนะครับนำเอาระบบจัดการข้อมูลสารสนเท เนี่ยมาใช้อย่างเต็มรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปในอนาคตเนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็น key ที่จะ drive ต่างๆนะครับ แล้วก็มีประเด็นที่ท่านหลายท่านเสนอมานะครับในตอนที่เราไปสัมมนาบุคลากรก็คือเรื่องของการใช้กระดาษการใช้ทรัพยากรอย่าง อาจจะเรียกว่าไม่ค่อยคุ้มค่านะครับ ก็จะเอาตรงเนี้ยเข้ามาแล้วก็ผนวกเข้าไปนะครับว่าอะไรก็ตามที่ท่านเสนอเข้ามาเนี่ยเราก็จะจับไปแล้วก็ไปปรากฏอยู่ในแผนกลยุทธ์แผนพัฒนาคณะนะครับ ในส่วนของ นะครับตัวอื่นนะครับในเรื่องของเป้าประสงค์ที่เกื้อกูลบุคลากรนะครับ แล้วก็ เรียกว่าแผนพัฒนาบุคลากรโดยสร้างขวัญกำลังใจก็คือเขียนไปเลยนะครับว่า กำหนดไปเลยว่าเราจะมีจำนวนโครง